แล้วสายนั่นได้บัดนี้
สาวสายสะพายใส่งัวใส่ข้อใส่โตนไปสั่น
บ่ ว่าสะพายงัวนางงามนะ
ต้องมีขันแม่นนางสาวไทยเขาก็สิ
เออ
พาดจังซี่
ก็สายสะพายชนะเลิศ
แต่งัวเขาก็เอามาใส่นี่
นี่ลูกตัวนี้ผมขายเลยลูกตัวเดียวผมขายได้สี่ห้าแสน
นี่
โอ
น้อยๆเด้
้
โอ้นี่กล้องจับเบิ้งแน่นี่นี่
ห้องเต้
จักจักเดือนนี่พอนี่ ถึงปีอยู่
ลูกมันบ่ครับ
ครับตัวตัวนี้
ลูกลูกมันว่ามันหาเดือนเถอะบ่
ได้ขายได้แล้ว
ขายห้าแสนครับ
โอ
ลูกตั้วนี้นะ
เดือนละแสน
ครับ ว่าตัวนี้มันว่ามันเป็นงัวนอกงัวของสีส้นทองตัวนี้
ยังอยู่บ่พองัวตัวนี้
งัวเก่าเป็น บ่ครับ
ลูกขายเท่าใดก็ห้าแสน
ไปแล้ว
ครับ
จักเดือนพ่อ
ออกยานมละหาหกเดือน
ห้าหกเดือน ถึกเดือนละแสน
ถึงเดือนละแสน
ห่วยเฮาเปลี่ยนอาชีพซะเป็นหยังน่ะ
แต่ก่อนมัน
เปลี่ยนอยู่
ออกเงินกันซื้อคือพ่อนี่เพิ่นออกเงินซื้อ
คือเคยซื้อมาเลี้ยงเลยดิ
เลี้ยง งัวจังซี่บ่
เลี้ยง แม่นซื้อมาข้าวเดียวก็ส่วนหมูขาดนะ
อ่ะ โอ้ยบ่เป็นแต่หุ่นนำเนาะพ่อกันจังซี่เนาะเผลอบ่ได้ตัวนี้
แต่สิช่วยจุ
ตอนนั้นซื้อมาจากฟาร์มสวนสัตว์ของไอ้
ตัวใดครับตัวนี้บ่
เฮียอยู่ครับปั๊มน้ำมันปอท่อเมืองพ้นน่ะ
โอ
ซื้อว่าจังไดตัวนี้พ่อ
้
เอาพารวย
ผ้ารวย
พารวยแต่ก็รวยจริง
ซื้อมาหลายปานใดพ่อนี่
วันนี้ผมแม่นี่ผมซื้อมาแพงนี่
บ่แพงนี่เท่าไหร่บ่แพง
ซื้อเอ่อซื้อแสนแปดมันเป็นแม่ลูกติด
บ่แพงแสนแปดว้าว
เป็นชิโร่ฟาร์มครับส่งกัน
ที่
ฟาร์มอันเมืองพ้นฟาร์มสวนสั่ง
ลูกมันสร้างชื่อเสียงให้จักเทื่อไปนี่ตัวนี้
ลูกมันสั่งซื้อเสียงมีครับมหาลาภ
มหาลาภขายไปเท่าไหร่พ่อ
ครับ ต้นตายครับ
โอ้ตาย
ตายตายของเกิดละ
บ่ได้ขายจ้อย
เพิ่งเพิ่งได้น้ำเชื่อทีเดียว
ได้น้ำเสื้อ
ใส่ตายครับ
ครับบาดนี้อันที่เฮาเว้าเกินไว้แต่แรกเนาะบ้านเฮาอยากเบิ่งน้ำเสื้อที่เฮาถามพ่อเพิ่นไหม
เออ
มองเก็บน้ำเสื้อเป็นจังไดพ่อ
นี่เลยทั้งน้อยๆ
โอ้ใช่ล่ะ
ทั้งนี้ผมขายแต่ทำ
นี่บ่โอ้ถังน้อยๆนี่
เอาแต่ใส่ของ
อันนี้มันสิมันสิซ้ำตู้เย็นเคลื่อนที่บ่พ่อ
ครับ
โอ
เก็บไว้เก็บไว้
้
โอ้เปิดบ่ได้เนาะคันเปิดมันก็สิน้ำเสื้อมันก็สิเสียหาย
ครับ จะเย็นเออมันจะเช้าเย็น
เฮาสิเปิดแต่ยามเฮาผสมบ่
แม่นพอหยิบขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้
เก็บไว้แล้วฟ้าวผสม
ครับ
นี่นี่สายันมาเบิ่งให้เจ้าอยากผสม นี่มีเครื่องมือผสมนี่
ใช่ไหมสิ
นี่เอาเบิ่ง
เอาให้ผสม
คือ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 จังแนวดูดนั่น
<laughs>
เอามาอย่าฟ้าวไว้
บ่ละ
มันมันมันเป็นแต่หลมบ่นี่
<laughs> พอดี
ว่ามันสิได้จักหยดเนาะนี่เนาะ อันนี้มันเป็นเครื่องมือข้าเจ้า
ครับ
ให้พี่น้องพี่น้องเพิ่นเพิ่นฮู้
เอา มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆมื้อนี้
ครับ ครับครับ
ครับผม
พอสวรรค์สวรรค์ฟาร์มติ
ครับ
ครับ
พรสวรรค์ฟาร์ม
เออขอบคุณหลายๆ
อยู่บ้านนุ่นตูม
ผู้ใดพี่น้องเกษตรกรอยากสิเลี้ยงงัวสนใจนี่มาถามพ่อได้อยู่บ้าน
ครับ
บ้านเนี่ย
บ้านโนนตูมครับ
โน่นตูม
บ้านโนนตูม
ตำบล
หนองตกแป้น
หนองตอกแป้น
ยังตลาด
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ก็พอสิคุยกันได้นะก็บ่มันอยากเก่งบ่มันฮู้บ่ดอก
ครับ เออกะไม่พอแนะนำผู้ใดสิเริ่มใหม่
อืมผู้ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดใหม่ๆ
อันนี้ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้ว ฮอดได้อาจารย์เนาะว่าเนาะ
อืม
อันอีพอนี่นั่งอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ผู้ดูแล
โหผู้ดูแลฟาร์ม
อีพอนี่มันมาซื้องัวด้วยเนี่ย
แทน
ฮะ
ขณะนี้มาซื้องัวนี่พาไปเอางัวด้วยเนี่ย
ซื้องัวเด้
สิไปซื้องัว
ครับ
ห้วย
สิไปซื้อมาอีก
ยังไม่ได้ขอตัวอยู่นี่
โอ้
ซื้องัว
ซื้องัวด้วยเนี่ย
นี่ว่าผู้เลี้ยงให้พ่อบ่แม่น
ใส่ผู้เลี้ยงโอ้นี่บ่
ผู้เลี้ยงผู้เสียไร่นี่
เนี่ยปล่อยงัวแล้ว
เสียหลาย
บ่
ผู้เสียผู้นี้นายห้อยมาหาซื้องัว
โอ
โอ้้หลายคณะคันแม่นหมอลำหลายคณะมาพ้อกัน
พอสิเอาตัวใดละบัด
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ตัวหนึงซื้อไว้แล้วนี่ถามซื้อ
จองไว้แล้ว
ตัวนั้นตัวนึงนี่ตัวหนึ่ง
เพิ่นอีก ตัวหนึงที่ว่าสิถามซื้อเพิ่นตัวหนึงทางในนั่นน่ะ
โอ้ตัวว่าสิบสองล้านนี่เนาะ
อืมนี่ล่ะคนมีเงินเขาเจ้าเฮ็ดโตจั่งซี้ล่ะ
เออ
บ่เฮ็ดโตคือสายัณห์เด้
ซุ่มรอโพด
รอโพด
บ่มีเงินพ่อบาท
พู้นผู้เพิ่นมีเงินล้าน
เออ นั่นพ่อนี่เป็นผู้เลี้ยงอันบ่ ซื้อพ่อหยังครับ
เอฟ
ฮะ
เอฟ
จานเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมาเว้าคอยแต่เนาะว่าชื่ออาจารย์เอก
ฮะ
อืม
เออ ดูแล
อาจารย์นี่จานจาน
เอฟซีเนี่ย เอ
จัน
ชื่อจารย์
ฟซี บ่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 ได้จัดหรอ
พ่อจันเอฟ
ท่านเป็นจารย์
กว่าเล่นซื่อเออ
เป็นเสี่ยงบ่ว่าซั่น
เออบ่ละ
คือเป็นทิศ
เออ
โอ้เป็นทิศกับพ่อล่ะ
เออมันเล่นไม่ได้หรอก
อืม บอกอาจารย์ก็เอิ้นให้เพิ่นโลด
อ่า
เพิ่นบ่อยากเป็นจารย์
จังบวชที่หลัง
โอ้จะบวชตืม
เออ
ห่วยได้อยู่บ่
ได้
เอาเฮ็ดเอาเด้อ
บวชเที่ยงแล้วจังว่าได้ดน
เออ
ข้าวเดียวก็สิกสองสามมื้อก็สิกก็เป็นเที่ยงคือเก่า
โอ้โห โอ้โหปล่อยหมาเลยบาดนี้
โอ้ย
โอ้ย
เรามันขี้ดื้อเลยขังไว้ซื่อหรอก
เด้
บ่
อืม
กะ
นี่บอกผู้เฝ้าซอย
อืมนี่แหละ
เฝ้านอนนอนเฝ้าอยู่นี่เลยบ่ครับ
ว่าอยู่นี่เศร้านอนแล้วไปนอนบ้านแล้ว
โอ้คือฮอดผู้อยู่บ้านแล้ว
บ่ไปบ้านก็บ่มี
ติ
เออ
ยามนั้นจังออกมาพี่เด็ก
บอกว่าจ้างทีเดียวจังว่า
ๆบ่
อ่า
อืม
โอ้มายามแจ้งเอา
แจ้งแจ้งมา
บ่
อันสอขึ้นสิ
จะสออะไรซื้อปันพระด้วยนะ
อืม
เออ
ท่านพ่อ เห็นเห็นนึกเทียบว่าเห็นแต่คนน้อยๆคนนั้น ของผู้ใหญ่ไม่เห็นเทียได้เลยนะ
เออนี่แหละพูดสิพาไปเอาเหล็ก
เออเออ
ปักตะไคร้ได้
สิขังอยู่นั่นน่ะ
เออ
ถ้าถามว่าเห็นของเทียบว่าบ่เห็นแต่ของน้อยๆเดี๋ยวขีดไส้กันทางเห็นอยู่
โอ้พอได้เบิ่งอยู่เนาะ
เออของผู้ใหญ่นี่จ้อยก็บ่เห็น
แสดงว่า บริสุทธิ์
เออ
น้ำเสื้อแพงรุ่นนี้
กะว่าฝนสิตกยามไหนเราละปักตะไคร้มีจัดแรงเลยบาดนี้
แม่นว่า โอ้ยันให้ย้ายไปอยู่บ้านอื่นนี่เนาะ <laughs>
<laughs>
โอ้บ้านนี่บ่มีผลย้อนพ่อใหญ่นี่
เป็นผู้เอาหญ้าให้งัว
อืม
เออเจ้าหญ้าเจ้างัวปล่อยออกไปเลี้ยงน้ำสวนน้ำนี่ละ
โอ้ปล่อยออกไปเลี้ยงกับแม่นิพรนี่เนาะ
เออ
พอ จันคู่เอฟ
เบิ่ง อ่าเบิ่งแน่อยู่นี่ล่ะ
เออตักน้ำให้มัน
อืม
น้ำนี่เอาลงกินน้ำหนองคืองัวธรรมดาบ่
น้ำน้องก็กินน้ำ
แล้วแต่มันสิอยาก
สร้างเออ
อยากใส่จะมันกินหัน
ตักน้ำ
เออ
น้องน้ำสาเนี่ยให้กินอะไร
เอาน้ำหนองน้ำสานี่เนาะ
อืม
ตามธรรมชาติเนาะพอเนาะ
อ่า
มือหนึ่งมือหนึ่งนี่เกี่ยวหญ้าหลายปานใด
หกพันนั่นบ่
ประมาณสัก สิบต้นอยู่ดิ สิบมัดอยู่ดิ
บ่ โอ
วันสี่ห้าหาบอยู่
้ บ่แบกมาเลยบาดนี้
อ่า
เขาเจ้า เขาเจ้าสิให้เงินเฮาค่ามาเว้า
แม่นบ่
แม่น
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยเพิ่นจ่ายค่างัวกัน
เพิ่นมาซื้องัว
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็สิเอาไปต่อยอด
เออ
เพิ่นมักงัวคือกันนะครับ
แม่น คือหมู่เฮามักแดนเซอร์นี่ล่ะ
อยู่นี่กัน ก็สิเอาแดนเซอร์ไปต่อยอด
แม่น
อยู่นี่สิเป็นหม่องเขาเอิ้นปราชญ์ชาวบ้านพร้อม
เออ
ให้ความรู้ผู้มาซื้อ
ครับ
ให้ไปต่อยอดอาชีพได้ ซั่นเด้
ผู้ใดอยากได้ความรู้อยาก
เอออยากสอบถามอยาก
สน สนใจการเลี้ยงงัวให้เขามานี่
อืมแม่น แม่นเพิ่นก็แนะนำจังซั่นละ
เออ
เออบ่แม่นว่าปล่อยถิ่มปล่อยขว้างเด้
ครับ
ซื้อไปแล้ว เออมันมีปัญหาหยังเพิ่นก็แนะนำ
เอาเลี้ยงยากบ่ครับ
บ่
โอ้ง่ายๆเนาะ
เลี้ยงง่ายๆ
เออ
อ่า
มันบ่แอวบ่หยังตัว
บ่
ตีบ่คือหมูตัว
เออ บ่คือหมูอ่า
หมู บ่แอวกินห้ำคือหมู
บ่เอา
แล้วแต่เฮาสิให้กินให้กินเป็นเวลาหรือจังไดครับ
ไอ้กินก็เช้าแลงล่ะครับ
อ๋อฮอดเวลามันหั่งแม่นโลด
อ๋อ
อ่า
มื้อละสองเทื่อ
เมื่อสองเทื่อ
อืม
เขาคอกมาไปเลี้ยงเขาคอกมาก็ให้กิน
อืม
บ่
กินแล้วก็กินน้ำแล้วก็เอาหญ้าเอาเฟืองใส่ให้
เอาห้ำให้กินพร้อม
อ่า
หญ้า
อ่า
เฟือง
อ่า พอแล้วพอจบ
กินหยังอีกกินกินซ้ำนี่บ่
กินซ้ำนี่ก็กลับมากับเอามุ้งลงกับเปิดไฟให้ก่อนแล้ว
อาบ โอ้อาบน้ำนอน
เออคนก็เอาน้ำนอนเอาตัวบาดเลย
เอาเอาเอาขอบคุณหลายๆ
ครับ
นะครับนี่ คือผู้
บ่เลี้ยงยากนี่
ผู้ดูแลงัว
ผู้ดูแลงัวอยู่พรสวรรค์ฟาร์ม
งัวสิได้ราคาเป็นล้านสองล้านก็อยู่กับผู้นี้
แม่น
คันเราบ่เอาหญ้าให้กินก็จ้อยบ่ได้ราคา
บ่ได้ราคาคันมื้อใดเราตื่นสวยแน่ก็บ่ได้ราคา
พอหัดผสมเราไป
บ่
อืม
คือพอลองเบิ่งแหน่ <laughs>
คนผสมไม่อยู่
ฮะ
คนผสมไม่อยู่
คนผสมมีอยู่
โอ้
เออ
บ่อยากได้ตำแหน่งนั้นแน่บ่
อ๋อ คนละตำแหน่งกันไหม
อ๋อ
ว่า
อย่าให้หลายตำแหน่งหลาย
เปลี่ยนตำแหน่งกันไปตัว
อืม
กะว่าอีนางนี่มันสิอีกสองมื้อนี่มันสิได้ผสมว่ามันลักมากกลางคืนอยู่บ่
เออบ่บ่
ติ
นี่ตำแหน่งของมันเหรอนะ
ติ
พ่อสวรรค์ว่าบ่เอาหูสั่นโพด
โอ้หูสั่น
หูสั่นคือสายยันก็บ่เอาใส่บ่ได้
คันหูยาวใครแด
อืมเรามาหูยาวเด้
เออโอ้ยเนาะผิดหวังอยู่
เออฟาสิมาอยู่
อืม <laughs> นั่นเอาขอบคุณหลายๆ
นะครับ
ที่ให้ความรู้มื้อนี้นะครับ
ที่ฟาร์มพรสวรรค์ฟาร์ม
พี่น้อง ครับ
บ้านโนนตูม ตำบลหนองตอกแป้นอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า
คันพี่น้องเกษตรกรผู้ใดอยากเลี้ยงงัวคือเพิ่นเลี้ยงงัวโอ้เลี้ยงทั่วไปมันราคาถือโพด
ครับ
หันมาทางนี้หันมาทางเบิ่งวิธีการเลี้ยงของพรสวรรค์ฟาร์ม
เฮ็ดจังไหนเพิ่นจึงประสบความสำเร็จ
อืม
มีเงินล้านเลี้ยงว่าเงี้ยว
ขายได้เป็นล้านนั่นเห็นว่าอยากมีเงินล้าน
ว้าว
มา
ขึ้นรถเสียวานล่ะ
อืม
นั่น
คันอยากได้เงินล้านแล้วมาศึกษา
เออเลี้ยงว่าเงี้ยวล่ะ
มาถาม อืม
อย่าจะไปวนปลูกตั้งแต่ยางหลายวะติ
เออ
อืม
มันบ่เป็นราคา
เป็นราคา
ปัดโธ่จะปลูกไปทำไมล่ะฮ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 ะนี่บ่พอ
อืม <laughs> ตัดทิ่มนะวันนี้
ขอทานแล้ว
ปลูกหญ้าบ้านนี่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะ
เออเอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ครับครับครับผมครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ